เอางี้ไหมธรรมราช ไม่ต้องไปยุ่งคนอื่นหรอก ถ้าคุณไม่สบายใจในตัวผมหรือไม่ชอบตัวผม เรามาแบบเดียวๆกันดีกว่า
ฮะ
แบบลูกผู้ชาย ได้ทุกรูปแบบเลยนะ ได้ทุกรูปแบบ คือไม่ต้องไปฟ้องคนอื่น ถ้าคุณจะฟ้องคุณมาฟ้องผมนี่ ผมก็พร้อมจะสู้กับคุณตลอดเวลาทุกเมื่อทุกวินาทีทุกลมหายใจผมบอกแล้วผมไม่ได้เคยกลัวอะไรคุณเลยแล้วข้อกฎหมายผมเชื่อว่าวันนี้ผมยืนอยู่ในมุมของความบริสุทธิ์ใจ แต่ถ้าคุณเนี่ยต้องการจะมีปัญหากับผมอย่าไปทำคนอื่นเขา อย่าไปรู้สึกว่าอย่างอาจารย์เบียร์เขาก็ไม่ได้เกี่ยวเขามาออกรายการผมก็เชิญเข้ามาในฐานะที่เขาเป็นแขกรับเชิญถ้าคุณรู้สึกคุณไม่พอใจผมไม่พอใจรายการอย่าไปฟ้องอย่าไปแจ้งความอะไรเขาคุณแจ้งผมเลยว่าผมนำข้อมูลอะไรเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ต่างๆนานา ผมยินดีที่เข้าสู่กระบวนการแล้วก็ไปสู้กับคุณเล่นผมคนเดียวอย่าไปเล่นคนรอบๆข้างที่ผมไปเชิญเข้ามาผมว่ามันไม่สง่างาม อันนี้ผมพูดจากใจจริงๆเลยนะทุกรูปแบบนะ